เบอร์สี่มีใครบ้างวะ เฮ้ย เวียร่าปะวิท เท่าไหร่ เท่าไหร่ ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับ แอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ ทุกๆคนครับ วันนี้ก็ก็มาพบกับ ไอ ดี หลักผมเองนะครับ ไอ ดี มิดน้องบอลน่ะมันคือ ไอ ดี รองครับ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี หลักครับ จัดไปครับทุกคน
แม็กหนึ่ง
ก็เดี๋ยวจัดขอขอจัดเต็มกราฟเลยนะ คือต่อไปเนี้ยเรียก ไอ ดี เนี้ยว่า ไอ ดี หลักผมนะครับแม็กกี้บายน้องบอลนะครับ เอ็ม ไอ ดี น้องบอลนี่คือ ไอ ดี รองแล้ว เพราะว่าตีนักเตะพังชิบหายไปหมดแล้วนะครับทุกคน จัดไปครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรัฐบาลไทยเต็มกราฟ ครั้งนี้มาขอแปลกแนวนิดนึงนะ ปกติอ่ะจะผมที่ผมทำอ่ะผมจะแลกสามดาวเนาะเป็น อี บี เอส เก้าสิบ อันนี้ผมจะแลกเป็น เก้าสิบสอง ห้าดาว ไม่รู้ว่าจะดีกว่ากันไหมอะไรยังไงไหมก็ก็ต้องพิสูจน์กันนะครับ น้องชาย จัดไปครับทุกคน โอเค โอ้โห พี่แรบบิท อี เอส กูกลับมาแล้ว นี่พี่คนนี้ตัวเต็งครับ พี่คนนี้คือตัวเต็งฝั่งทนครับเขากลับมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมกดเศษก่อนนะ ผมกดเศษให้มันหมดไปก่อน อีกสิบกว่าอัน อีกแปดอัน ไป ไป เฮ้ย มาหนึ่ง โอเค ต่อไปผมกดยี่สิบกับสองร้อยนะ น้องชายผมขอกดยี่สิบกับสองร้อยอย่างเดียวแล้วนะ ต่อไปนี้นะครับ ปึ้ง โอ้ สองพัน เอ็ม เงิน เอ็ม เยอะ มา ยี่สิบต่อแล้วกัน ไป ไป กดสองร้อยตอนนับใหม่ เดี๋ยวนี้ขอยี่สิบให้มันครบเจ็ดตัวก่อนเนาะ เชี่ย จะมาสักกี่ใบ เออ อีกหนึ่ง ผมขอรับไปก่อนแล้วกันนะ เป็นทิก ได้ หนึ่งพัน เอ็ม กับบวกห้า โอเค ครบเลย ครบเลยครับ มาแล้วหนึ่งครับ น้องชาย มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง สองร้อยอ้าว โอ้โห ยังไม่ได้เลือก น้องชาย ยังไม่ได้เลือกครับ ยังไม่ได้เลือก ยังไม่เลือก สองร้อยครับ ห้าใบ ไอวิทย์ เอาไปห้าใบ เอาไปห้าใบครับ วิทย์ มึงเอาไปห้าใบ มึงเอาไปห้าใบครับ ยี่สิบ ยี่สิบ โอเค อีกใบหนึ่ง กดรับก่อน เป็นทิก กดรับก่อน ยี่สิบครับ ยี่สิบ ยี่สิบ โอเค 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 สองใบแล้วนะ ห้าดาวได้ไม่ยากนะ อย่างนี้คือห้าดาวมันได้ไม่ยากเลยนะครับ น้องชาย ห้าดาวได้โอเคอยู่ เราลุยนี่สองร้อยเลย เพราะรีใหม่ละ สองร้อยจัดไป สี่ใบ สองพันล้านมา โอเค icon ยังไม่มานะเราอ่ะ icon เราอ่ะยังไม่มานะ ขอรับไปก่อนแล้วกันนะ ผมว่าเป้าหมายเราสักสักสักแบบเป้าหมายสักสามสี่ใบอ่ะ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับน้องชาย ไป โอเค อีกสองใบ ขอรับไปก่อน โอเค อีกหนึ่งใบครับทุกคน อีกหนึ่งใบโอเคอันนี้สามใบแล้วนะ ผมได้บวกแปดมาสามใบแล้วนะครับทุกคน ผมได้บวกแปดมาสามใบแล้วครับพอรีใหม่เราเหมือนเดิมครับทุกคน กดห้าเอ้ยกดร้อยกดสองร้อยกดสองร้อยพูดผิดครับไปห้าใบโอเค ห้าใบ ตึ้ง ตึ้งโอเคสองใบเลยสี่ใบแล้วครับวิทย์วิทย์อย่างนี้ถือว่าคุ้มปะอย่างนี้ถือว่าคุ้มปะ หมื่นห้าได้สี่ใบแล้วอย่างนี้ถือว่าคุ้มปะตรงเนี้ยวิทย์ พี่ว่าก็โอเคเลยนะคุ้มเลยถูกปะหรือไงวะ ไม่รู้ว่าคนอื่นหมื่นห้าจะได้ตรงนี้กี่ใบนะครับไป โอ้โหเหี้ยเหลือสามใบแล้วไอ้วิทย์ กดสองร้อยได้สามใบกูจะรั่ว ขอห้าใบได้ไหมล่ะ เนี่ยเหลืออีกร้อยแปดสิบอ่ะเอออีกใบเดียวอีกใบเดียวได้อยู่วิทย์ห้าใบ บวกแปดห้าใบ แต่ว่ามันรวมโบนัสตรงนี้ก็จะเป็นหกเฮ้ยวิทย์ไอ้เหี้ยไม่พอว่ะ ไอ้วิทย์ไม่พอว่ะ เชี่ยสุดท้ายแล้ววิทย์เอ้ย วิทย์เอ้ย วิทย์เอ้ยถ้าเกิดไม่พอเติมเพิ่มได้ปะแลกเพิ่มได้ปะ ขอมา ไม่มาแลกเพิ่มทีละยี่สิบ ขอให้มาเหอะใบสุดท้าย ไป โอ้โหไม่มาว่ะวิทย์ไปพลาดที่สองร้อยกดได้สามดาวได้แหละครับทุกคน มาทุกคน อีกยี่สิบ ไป ไม่มา ไอสัตว์อะไรวะเนี่ยมาเหอะครับ ยี่สิบ แลกใหม่ยี่สิบไม่มา ไปโอเคมาแล้วครับได้บวกแปดห้าใบครับทุกคน บวกแปดห้าใบนะครับโอ้โห ก่อนจะได้เติมไปประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกนะตีไปหนึ่งหมื่นหกพันบาท นะครับอันนี้หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับน้องชาย ก็โอเค ขอบคุณทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวไปดูการเปิดแพ็คกันแล้วกันนะครับทุกคนก็ไปไปดูในเกมครับผมมาครับทุกคนหลังจากที่รับของไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเงิน M ก่อนนะว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่เงิน M เก่าผมไม่นับแล้วกัน สองพัน M มาตีไป สองพัน M เดี๋ยวลบ สองพัน ออกแล้วกัน ได้ ห้าหมื่นสองพัน ครับทุกคน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทได้ ห้าหมื่นสองพัน ผมว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าค่อนข้างดีเลยครับทุกคนค่อนข้างเยอะเลยโอเคครับทุกคนอันนี้เราอุ้ยเราได้บวกแปด หกใบนะผมบอกเลยโคตรเยอะนะบวกแปด หกใบ icon หนึ่งแล้วก็มี icon เอื้ออาทรอีกนะครับไปกันที่ icon เอื้ออาทรก่อนแล้วกันนะครับน้องชาย ไปครับ ไป โอ้โห โอ้โหเบิร์นเยี่ยม ซี ดี เอ็ม วิเซล ไม่คุ้มเลย นะครับ icon มันจะออกไหมวะเนี่ยจากพวกการ์ดเก้าสิบแปดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ไปเก้าสิบแปด icon มาหน่อย ขอ icon มาที โอ้ไปไปผมมาที่เก้าสิบเจ็ดเลยนะเก้าสิบเจ็ดบวกห้านะครับ น่าจะโอเคอยู่อะน่าจะได้หลักพันขึ้น ต่อใบนะหลักพันขึ้นโอ้พอเลย พอเลยครับกุนโดกันหลักพันขึ้นได้สองร้อย กูไปรัวเลย เอาหน่อยเฮ้ย บี โอ อี อังกฤษมาคอนแลชชี่มาคันแรดฟอร์ด มาคันแลชชี่เท่าไหร่เก้าร้อยล้านครับทุกคน ความคุ้มอยู่ตรงไหน ความคุ้มของการ์ดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย นะครับไม่เป็นไรทุกคน เรายังมีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี้ไอวิทไปนี้การ์ดน่าจะเต็มปะ โอเควิท น่าจะเต็มปะวะเนี่ย มีคนเปิดเก้าสิบแปดได้บักโจ้ด้วยพี่เฮ้ยโคตรคุ้ม เบเม่บวกห้าเบเม่ เจ็ดพัน ล้านบวกห้าเบเม่ เจ็ดพัน ล้านครับทุกคนลุงเบิก สี่พัน ล้าน เฮ้ย ไอวิทได้อยู่นะอันเนี้ยวิท การนี้ไม่แย่นะทุกคนผมบอกก่อน ไป อีกสิบแล้วกัน เฮ้ยถ้าเกิดบวกห้าเนี่ย อี บี เอส เนี่ยอิตาลีเดลบวกห้าป่ะ บวกสี่ว่ะ ไม่ละพอพอเกลือละเริ่มเกลือละเริ่มเกลือละเลวานเมื่อกี้บวกห้า เลวานเมื่อกี้บวกห้าครับไปต่อกันที่บวกหกแล้วกัน บวกหกเดี๋ยวเอามันมีเท่าไหร่วะเก้าสิบสามต่ำสุด ไป เก้าสิบสามบวกหกไป เฮ้ยโอ้โหยี่สิบ ยู อีกแล้ว ยี่สิบ ยู ซี บี ลาป๊อกปะ ลาปอเต้ ยี่สิบ เอ็ม ความคุ้มอยู่ตรงไหนอะ ความคุ้มอยู่ตรงไหนอะ กระเบื้อง มาเก้าสิบหก หรือว่าการ์ดนี้มันจะไม่ค่อยมีดีๆวะมันจะไม่ค่อยออกแบบ อี บี เอส บวกหกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ อี บี เอส ถ้าเกิดบวกหกนี่จุงนะ เปิดตี อี บี เอส บวกหกหรือเปล่า บวกสะ บวกหกเนี่ยคือหวังอ่ะบวกหก อี บี เอส อ่ะผมคาดหวังบวกหก อี บี เอส ให้มันมาถ้าเกิดมันมาโอ้ แอล เอช ว่ะ แอล เอช ริวัลโดไหมไม่ใช่สเปน ซี เอฟ สเปนลาอูเหรอ บวกหกลาอูพันสอง <laughs> ราคาน่ารักน่าครบ นะครับน่ารักน่าครบน่าชมครับทุกคน ก็ต่อไปเดี๋ยวผมไปที่ draft เลยแล้วกันเนาะเฮ้ยมันมีนี้บวกห้าเหลืออยู่เดี๋ยวต่อไปไปที่ draft อี บี เอส กันเลย เดี๋ยวไปที่ draft อี บี เอส กันเลยครับทุกคน โอ้โห เอ็ม ซี ว่ะ บวกห้าป่ะเบอร์แปด ซี เอ็ม โอ้โหมูตินโญ่ มูตินโญ่ครับทุกคน ชึบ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 มา draft เลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้มี draft อะไรต่ำสุดวะ draft ห้าสิบ draft ห้าสิบเลยเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องคัดหรือเปล่าทุกคน ถ้าเกิดมันต้องคัดช่วยบอกผมด้วยนะ พวก draft พวกนี้มันต้องคัดไหมครับถ้าเกิดคัดยังไงรบกวนคนบอกด้วยนะครับ โอเควิด icon เก็บ มา เฮ้ยผิวสี ฝรั่งเศสเดซยี่ป่ะวะ หุย เก้าร้อย <laughs> ต่อเลสแม่งเป็นหมื่น ไป อี บี เอส เฮ้ยมีข้อมือ เยอรมัน อาร์ เอ็ม เยอรมัน บาสเตียนชบายสะพายสไนเปอร์ โอ้โหมีคนบอกไม่ต้องคัดเลยพี่มันเรียงราคาให้แล้ว คัดโหดๆออกแล้วใส่กากากอุจะบ้าเองจะหลุดหรือไงล่ะคัดโหดๆออกใส่กากาก ไป เปเป้ปอประมุกเหรอเปเป้ปอมุกพลังร้อยเก้าร้อยเฉลี่ยคงได้เก้าร้อยพัน เอ็ม เนาะไอ้พวกบวกหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับไม่แน่ใจ มา เฮ้ย เบอร์สาม โลลองบอง โลลองบองแพงวะวะ ร้อยสี่ หกร้อยเฉลี่ยเลยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ หกร้อยเฉลี่ยเลยครับทุกคน ไม่เป็นไรครับดาบสามสิบ ดาบสามสิบไม่ต้องคัดใช่ไหมโอเคมีคนบอกไม่ต้องคัดครับพี่มันเลี้ยงให้เราโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย ไป โปรตุเกสเปเป้ปอปะมุก มึงติดยันดาบสามสิบเลยเหรออูแต่ stat แม่งเยอะนะ stat แม่งร้อยห้าไง stat แม่งร้อยห้าครับ ไปสามเลย มีแต่มีคนบอกมีแต่คนได้ตอเลสใช่เหรอมีแต่คนได้ตอเลสขนาดนั้นเลยเหรอเปเป้อีกแล้วเหรอ ถามจริงคนได้ตอเลสกันแบบเกลื่อนขนาดนั้นเลยเหรอทำไมตอเลสราคาไม่หล่นสักทีอะ โอ้โหเวลาทำไมเวลาผมเปิดแล้วไม่ได้ตอเลสมันเศร้าวะเพราะมีแต่คนบอกมีแต่คนได้ตอเลสมึงจริงปะเนี่ย มีแต่คนได้ตอเลสกุลิตขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้เองโม้เปล่า เองไม่โม้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเคลียร์นักเตะแป๊บนึงนะมาทุกคนครับหลังจากที่เคลียร์การนักเตะไปเรียบร้อย เรามาเปิดกันต่อ จัดไปดามห้าสิบบวกสาม ไปครับ เฮ้ยผิวขาว บวกสามฝรั่งเศสโลลองบองว่ะ ได้บวกหนึ่งมาแล้วยังได้บวกสามมาอีกสองพันล้าน เอาจริงๆนักเตะบวกสามอะแม่งขายยากนะ สำหรับผมอะ นักเตะบวกสามคนเขาไม่ค่อยซื้อหรอกส่วนใหญ่เขาตีเอง นี่ครับเรามาที่ดาบห้าสิบเลยไอ้ดาบร้อยก่อนนะ ดาบร้อยบวกห้าครับ ไปครับทุกคน ถ้าเกิดตอเลสมาจุ้งอะ ไม่ใช่ละผิวสีเบอร์สี่ เวียล่าเหรอครับเวียล่าไม่แน่ใจว่าพลังเป็นไงหุยร้อยสิบเอ็ด หุย หุยเร็วหุยสี่หมื่น อันนี้ผมว่าคุ้มนะ ผมว่าดาบร้อยได้สี่หมื่นอันนี้ อันนี้ไม่เกลือนะอันนี้ไม่เกลือนะเออ ดาบร้อยได้สี่หมื่นบาทเอ้ยสี่หมื่น เอ็ม ครับทุกคนตอเลสอองลีมาหน่อยตอเลสอองลีกุลิต ตอเลสอองลีกุลิต เบอร์สามโลลองบองไอสัตว์เออไม่ใช่อิตาลีว่ะ ซีบีอิตาลีเนสต้า คานาวาโลหมื่นเดียว คานาวาโลหมื่นเดียว พันนาวาโลนะครับ เชียดาบร้อยได้สี่หมื่นกว่า ดาบห้าสิบได้หมื่นกว่าครับดาบสามสิบมึงไม่เหลือห้าพันเลยล่ะจัดไป เฮ้ย เฮ้ยเบอร์สิบเบอร์สิบเท่าไหร่เยอรมนีกูมันคูมันโอ้เอฟเฟนแบกสองหมื่นสอง ดาบร้อยคือแพงสุดครับทุกคน จะหลุดครับทุกคนดาบร้อยคือแพงสุดนะฮะ ก็ทุกคนครับเรามาสุดท้ายกันแล้วครับ เออบวกแปดการ์ดห้าดาวได้มาหกใบครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดไปทีละใบนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเปิดไปทีละใบนะครับน้องชายใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดติดตามให้พี่กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมี ไอ ดี มาแจกตามที่สัญญานะครับน้องชายกดติดตามมากดติดตามมานะครับจริงๆอ่ะผมทำคลิปไว้แล้วคลิปหนึ่งเนาะเป็นคลิปรีวิวทีมแมนยูเดี๋ยวแจก ไอ ดี หนึ่งหมื่น เอ็ม ล้วนใน ไอ ดี ในคลิปนั้นหนึ่ง ไอ ดี ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันไว้ไป ปีฮอตว่ะ บวกแปดตัวอะไรฝรั่งเอ้ยอิตาลีอิน สลามากเต ปีฮอต ปีฮอตว่ะเบอร์สี่มีใครบ้างวะเฮ้ยเวียร่าป่ะวิ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ปากิเล สัตว์เอ้ยถ้าเกิดเวียร่านี่มันแพงไง เวียร่ามันแพงไงครับน้องชาย มาเกเลเล่ หมายัดมิ่งไปเลยครับ ใบที่สามอ้าวนวง โอ้โห หมดลุ้นเลย ซี โอ ซี ซี โอ ซี ซินวาเหรอฮะโอ้โหร้อยสิบซินวาสองหมื่นหก คือพอเป็น ซี โอ ซี อ่ะแม่งลุ้นยากไงทุกคนลุ้นยากที่มันดี นะครับลุ้นยาก
สุกอบแล้วเกลือ
บอกแล้วเกลือไม่เกลือดิพี่ได้อยู่ ได้อยู่เดี๋ยวพี่ก็ดูดิครับพี่บอสเดี๋ยวพี่ก็ดูดิครับ ลืมไปเลยว่ามีมาเกเลเล่อยู่เฮ้ยพีฮอตอยู่เบอร์อะไร เฮ้ยเยอรมันเหรอ โอ้เบเม่ใช่ไหมโอ้ เอฟเฟนแบกก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ยแม่งเฉลี่ยแม่งหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นแสนหนึ่งมาให้น้องน้องมันหน่อย
วิเอร่าอะไรพี่วางถุงกาวก่อนพลีส
เดี๋ยววางถุงกาวแป๊บนึง ไป ไป เฮ้ยเบอร์เก้า อังกฤษเบอร์เก้าล็อบบี้ใช่ไหม ใบสุดท้ายแล้วครับทุกคน กดติดตามให้พี่หน่อยนะครับทุกคนไปครับ โอ้ทีซี สเปน ซี บี สเปนใครวะเซจิโอลามอสสามหมื่นเก้า ทำไมตอนกูเปิดเอ็มมันได้ดีจังวะเฮ้ยนี่โอเควิทนี่ไง นี่ไงสี่หมื่นล้าน เนี่ยน้องชายหมื่นหก นะครับทุกคนครับอันนี้ผลประกอบการนะหมื่นหกเนี่ยหูดูดิได้เงิน M ห้าหมื่นได้นักเตะเป็นแสนล้านเชี่ยคุ้มทั้งนั้น ใช่ไหมคุ้มทั้งนั้นทำไมจะไม่คุ้ม ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงครับโอ้โหห้าตัวโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ